เราเจอ seed ที่ซ่อน mod ที่น่ากลัวที่สุดใน Minecraft ชื่อว่าก็อตซิลล่าบ้าเลือดและผมก็เข้ามาใน seed นี้แล้ว ดังนั้นก็มาสำรวจกันเลยนะครับ เอ่อโพโพ
ฮะฮะฮัลโหล ARSEL เออมาดูนี่สิฉันอยู่ในไม้กางเขนนี่มันอะไรเนี่ยทำไมถึงมีไม้กางเขนอยู่หน้าหมู่บ้าน
เอ่อหมู่บ้านไหนโอ้หมู่บ้านนั่นเหรอ
อ๋อใช่เลยหมู่บ้านที่อยู่ข้างหน้าไม้กางเขนอันนั้นน่ะใช่เลยอันนั้นเลย
เอ่อพอฉันว่าไม้กางเขนบนพื้นน่าจะเป็นสิ่งที่เรากังวลน้อยที่สุดในวันนี้เลยนะ เพราะวันนี้เราอยู่ใน seed ของ mod ที่น่ากลัวที่สุดใน Minecraft มันเป็น mod ที่สามารถทำให้เกมของนายล่มได้ สามารถลบข้อมูลได้ แม้กระทั่งข้อมูลภายในเครื่อง มันยังสามารถขโมยช่องของนายไปได้ด้วยนะ ช่องใหม่ของนายไงพอ
เออเออแล้วทำไมแล้วทำไมทำไมเราถึงเล่นมาล่ะ ARSEL เออฉันไม่อยากเสียช่องใหม่ของฉันนะฉันเพิ่งมีแค่ห้าถึงหกวิดีโอ
อ่าเราเล่นก็เพื่อให้คนดูวิดีโอไม่ต้องไปเล่นเองไง พวกเขาสามารถดูได้เลย ถ้างั้นก็มาสำรวจหมู่บ้านกันเลยดีกว่านะ
เออโอเคได้เออนายมีเครื่องมืออะไรไหมหรือว่าเราต้องหาเครื่องมือพื้นฐานก่อน ARSEL คือฉันไม่มีอะไรเลยอะ
โพเราต้องหาเครื่องมือพื้นฐานแล้ว เพราะนายก็รู้ว่าวิดีโอนี้และวิดีโอสำรวจทั้งหมดของเราเล่นโหมดเอาชีวิตรอดหมดเลย และเราก็สำรวจและจะแสดงให้เห็นว่า mod นี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรกันแน่ ตามหลักแล้วนะโพนายไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมเพราะว่านายไม่ได้อ่านอีเมลฉัน
โอเค
แน่นอนสิไม่งั้นนายจะขโมยเงิน PayPal ฉันไปหมดเลยต้องบอกเลยว่ามันเป็นก็อดซิลล่าที่ถูกสาปอย่างหนึ่ง
ว้ามา อะไรนะอะไรนะเออเออดูสิเออทีนี้นายหมายถึงนี่หรือเปล่าอ่ะสามสิบเมตรพ่นไฟและพยายามจะเหยียบเราตายนายหมายถึงดูเหมือนก็อดซิลล่าอะไรแบบนั้นเลย
เอ่อว่ากันว่ามันคือก็อดซิลล่าน่ะแบบไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆยาวๆอะไรแบบนั้น
โอเค
แต่มันถูกสาปนะ พื้นผิวมันเหมือนมีอะไรผิดพลาดด้วย
อื ม สรุปสั้นๆคือพวกเราซวยแล้วใช่ไหม
ถูกต้องเลยมาดูกันเอ่อฉันคิดว่านายใช่เอ่อเพราะอะไรพวกนี้มันทำให้นายกลัวมาก แต่ฉันมีประสบการณ์มาแล้ว ดังนั้นไม่ฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันแน่นอน
โอเคงั้นฉันจะอยู่ใกล้ๆนายเลยแล้วกันนะเพราะฉันกลัวกลัวการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดตัวเท่าตึกฉันไม่เข้าใจว่านายทำไมถึงใจเย็นได้ขนาดนี้อะเออมาดูกันคือฉันจะทำที่ขุดหินเล็กๆตรงนี้แล้วใครเจอ iron golem ก่อนก็ได้มันไปเลย
เอ่อฉันเจอแล้วแล้วมันก็อยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะแล้วก็มีข้อผิดพลาดเล็กน้อย
ไม่ โอเคโอเคนายเอาเหล็กไปได้เลยไม่มีปัญหา
เอ่อเอาละลองไปสำรวจหมู่บ้านข้างหลังดูสิเผื่อจะเจอหนังสือภาพหรือเบาะแสอะไรบางอย่างก็ได้อะนะ
โอเคมาดูกันคือฉันจะเริ่มสำรวจเล็กน้อยและเก็บหินเพื่อทำดาบหินกับขวานหินก่อนแล้วกัน
สำคัญนะเอาทอชมาด้วยโอเค
โอเคฉันจะเอามานิดหน่อยในบ้านที่เราเช็คดูเราเราไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมอะฮะ
โพฉันจะไปเช็คลงนาตรงนั้นแล้วก็จะไปเอาข้าวสาลีมานิดหน่อยและนั่นนั่นนั่นมันอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นอะไรโพโพมานี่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 
มีอะไรอะ โอเคฉันกำลังไปเออฉันกำลังเจออะไรบางอย่างเหมือนกันนะ ARSEL แต่ไม่ไม่ไม่นายฟังดูตื่นเต้นกว่าฉันว่าสิ่งที่นายเจอน่าจะสำคัญกว่าโอ้นั่นมันอีกัวน่าที่เรากำลังจะเจอเหรอเนี่ยฮะ
ดูนี่สิ ก็เออใช่ก็อดซิลล่าเออที่ถูกสาปอยู่นะดูเหมือนว่ามันจะชื่อว่า Blood Blood
Bloodbath แบบว่าอาบด้วยเลือดเออแค่อาบน้ำฉันก็ไม่ชอบอยู่แล้วเนี่ยและยิ่งเป็นอาบด้วยเลือดเนี่ยเอ้ยมันฟังดูไม่ดีเลยนะ ARSEL แบบเนี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่ที่อีกัวน่ามันอาบน้ำด้วยเลือด
ฉันก็ไม่รู้แต่มาดูกัน แน่นอนนายไม่อาบน้ำและนายก็ไม่ชอบอาบน้ำเอาละฉันจะเอาบล็อกนี้ไปมันเป็นบล็อกที่มีข้อผิดพลาดเล็กน้อยโอ้ยตาย
โอเค ใช่โอ้เออนั่นอะไรอะ
มันแตกเหรอ
พร้อมกับรูปถ่ายและทุกอย่างเลยใช่มันเอารูปภาพไปด้วยอะ
รูปภาพอะ อะไรอะเอาละนายเจออะไรบ้างมา
เออคือฉันเจอกางเกงหนังด้วย
แต่เออ ขขอบคุณมากเลยเพื่อนเอาล่ะตรงนี้ไม่มีอะไรแค่ torch เอา torch มาด้วยนะโอเคมาสำคัญนะเดี๋ยวก่อนบ้านหลังนี้ล่ะมันดูแปลกๆนะเนี่ย
และเรายังเรายังไม่ได้เช็คมันเลยอ่ะมันแตกต่างจากหมู่บ้านอื่นๆในในหมู่บ้านเล็กน้อย
เฮ้ย ดูสิ นายเห็นบ้านที่อยู่ไกลๆนั่นมานั่นเหมือนกันเลย
นายพูดถูกมันอยู่บนเนินเขาใช่ใช่ฉันแทบมองไม่เห็นเลย
ในหมอก โพดูบ้านหลังนี้สิมาดูกันมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะโอ้โอ้
มีของพอที่จะสร้างประตู Nether เลยนะดูสิอันนี้แทบจะครบแล้วแล้วก็มีบล็อก obsidian อยู่ตรงนี้ซะด้วย
เอ่อใช่จริงๆมีของอยู่ที่นี่เอาละฉันจะจุดไฟทิ้งไว้แต่ฉันไม่รู้ว่าควรไปที่ Nether หรือเปล่าฉันจะเข้าไปข้างในนะ
มีอะไร
ทำ <gasps> ไมคุณตามฉันมา
ฉันไม่ได้ตามนายมาเลยนะ ARSEL เราอยู่ด้วยกันเนี้ยเราก็อยู่ห่างน้ำแล้วก็อยู่นะ ARSEL
อยู่ห่างจากน้ำเหรอ เฮ้ยอ่านป้ายสิ
โอ้โอ้โอเคโอเคทำไมคุณถึงตามฉันมาอยู่ให้ห่างน้ำเอ้ยทำไมมันถึงอยากให้เราอยู่ห่างจากน้ำล่ะเนี่ยฮะเอออาจจะมีอะไรสำคัญอยู่ข้างใต้นั้นหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ยฮะเฮ้ย
นั่นอะไรอ่ะ มันคือ silverfish ที่ดูแปลกๆมันคือ silverfish เหรอ
ดูสิดูสิว่าฉันได้อะไร ARSEL มันคือเนื้อแต่มีเลือดดูนี่สิ
มาดูกันโอ้ถ้าเกิดว่าฉันกินมันเข้าไปอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ฉันว่าอย่าลองเลยดีกว่าเกิดนายกลายเป็นอีกัวน่าตัวน่าเกลียดขึ้นมาล่ะฮะ
พอกลับไปทางนี้กันเถอะเอาไม้มาหน่อยแล้วก็ไปในน้ำกันเถอะโอเคทำไมมันถึงบอกว่าห้ามล่ะห้ามแต่ต้องโพนั่นเลือดเหรอ
ใช่เลือดใช่เลยสองคราบตรงนี้แหละ
ตรงนี้อีกสองสามแล้ว
ฮะแต่เรามาที่นี่แล้วไม่ใช่เหรอเออเมื่อกี้มันยังไม่มีเลยนะ
ตรงนี้ก็ด้วย
ARSEL มันมันเพิ่งโผล่มาตอนที่เราไปบ้านหลังนั้นเมื่อกี้ยังไม่มี
เดี๋ยวก่อนนะ โพ silverfish เลือดโผล่มาให้เราเห็น
ใช
ไม่มีชาวบ้านแล้วก็มีเลือดอยู่ในหมู่บ้านที่เราเห็นแล้ว
่ ไม่นะ ARSEL อีกัวน่ากำลังมาหาเราแล้วอาเซล
นั่นไม่ใช่อีกัวน่า
<laughs> เหมือนดูเหมือนอีกัวน่าจิ้งจก ARSEL เออดูสิป้ายที่อยู่ตรงนี้มันบอกว่าห้ามลงไปในน้ำเราก็ควรจะอยู่ห่างจากมันนะเออและถ้าถ้าถ้าเราลองลงไปดูแล้วฉันว่าป้ายนั้นมันบอกว่าเราไม่ให้ลงไปเพราะว่าเออมันมันมีอะไรตรงนั้นเหรอฮะ
ดูนะสิ บ้านเหมือนกันเป๊ะเลย
โอ้มันอยู่กลางมหาสมุทรเลยนะเห็นไหมนะ
ใช่แต่เมื่อกี้ที่เราไปบ้านหลังนั้นมันก็มีอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
ให้คนดูคอมเมนต์หน่อยว่าพวกเขาเห็นมันด้วยหรือเปล่าเพราะเอาจริงๆนะฉันจำไม่ได้ว่าเห็นมันเออนายพูดถูกแล้วมันก็มีอีกอันหนึ่งอยู่ด้วยใต้น้ำนายเห็นไหมอันที่เป็นหินนั่นน่ะเออ
โอ้มีอีกอัน มีเยอะแยะเลย เอาใช่นายพูดถูกเอาล่ะฉันจะไปอันที่อยู่ข้างบนส่วนนายไปอันที่อยู่ข้างล่าง
โอเคได้เลยงั้นเราไปสำรวจคนละที่ถ้านายอยากนะเพื่อประหยัดเวลาและดูยุติธรรมดีด้วย
เอาล่ะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฉันจะคราฟเครื่องมือฉันจะทำอาหารหน่อยนะโอเค
โอเคฉันจะทำขวานฉันขาดอันนั้นพอดีเลยเยี่ยมฉันมีเรือแล้วขวานที่ขุดไปกันเถอะ
เอาล่ะกระโดดขึ้นมาโอเคฉันจะไปที่บ้านบนนู้นส่วนนายไปอันข้างล่างนะโอเค
โอเคตกลงงั้นฉันจะสำรวจมันแล้วกลับมาบอกนายว่าเจออะไรด้วยนะ
มีพืชผลไหมมีบ้านอีกหลังอยู่ด้านบนนั่นน่ะ
มีอะไรมีอะไรโอ้ทำไมถึงเยอะแยะขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอเคงั้นฉันจะสำรวจอันที่อยู่ใต้น้ำซึ่งเป็นอันที่เราสนใจใช่ไหมเพราะมีป้ายเออเดี๋ยวกลับมาเอาละเข้าไปในนี้เพื่อดูว่ามีอะไรบ้างมาดูกันว่ามีอะไร
ฉันไม่เข้าใจเลย เอาล่ะไม่ไม่พง นายไปอันนั้นแล้วฉันจะไปอันนี้โอเค
โอเคฟังดูดี
เออฉันจะเอาเรือไป แล้วนายก็คอยบอกฉันนะว่านายเจออะไรบ้าง แต่ฉันว่าบ้านทุกหลังมันเหมือนกันหมดเลย
หลังนี้ดูแตกต่างเล็กน้อยฉันหมายถึงมันมีโครงสร้างเดียวกันแต่ทำจากหินเออฉันจะดูว่าเจออะไรข้างในที่แตกต่างหรือเปล่าแม้ว่าข้างในจะดูว่างเปล่านะ ARSEL ไม่มีหีบไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
โอ้เดี๋ยวก่อน ARSEL ข้างหลังฉันมีรูปถ่ายมันคืออะไรเนี่ยมีรูปถ่ายอยู่ ARSEL และแล้วมันเป็นรูปของ biome เอ่อ Enderman ใน Nether แปลกจังแล้วก็มีแล้วก็มีอะไรที่แปลกๆด้วยในรูปอะ ARSEL มันแปลกมาก
รูปถ่ายอะมาดูกัน เดี๋ยวฉันกำลังไป โอเค
เป็นไปได้ไหมว่าประตู Nether ที่เราเจอเมื่อตะกี้นี้จะพาเราไปที่นั้นฉันว่าเราต้องไปที่ประตู Nether แน่ๆเลย
แต่นายอยู่ไหนเนี่ย โอ้ นายอยู่นี่ มาดูกัน มาดูกัน มาดูรูปกัน
ดูรูปสิ ARSEL นายไม่เห็นอะไรแปลกๆเลย
เอ่อ มาดูกัน ฉันเห็นอะไรแปลกๆเหรอ ไม่ ฉันไม่เห็นอะไรเลย
นายไม่แปลกใจหน่อยบ้างเลยงั้นให้คนดูคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยว่าพวกเขาเห็นมั้งหรือเปล่าเพราะเอาจริงๆนะฉันจำไม่ได้เลยว่าเห็นมันฉันรู้สึกว่ามันหลอนๆอยู่นายไม่รู้สึกเลยมันทำฉันกลัวนิดหน่อยนะเนี่ย
มาดูกันว่ามันเป็นอะไรไหม ฉันว่าเอ่อรูปนี้ถ่ายด้วย shader มันมีแสงสว่างเยอะเกินไป อยากไปที่ Nether ไหม
โอเค it's alright ฉันว่าเราไปที่ Nether กันแน่นอนโอ้ใช่ฉันไม่ทันสังเกตเลยว่ามันเปิด shader อยู่โอเคงั้นเราไปที่ประตูเราเจออะไรเมื่อตะกี้นี้นายว่าไง
เอาล่ะเจ๋ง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 เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะไปเอาเรือก่อนนะโอเค
เจ๋งใช่แล้วเยี่ยมเลยนายคิดว่าโอ้
อะไรอะ
เปล่าเปล่าเออไม่มีอะไรฉันว่าเออเออตาฉันเพี้ยนไปเองไม่มีอะไรลอกไปต่อกันเถอะ ARSEL ทุกทุกอย่างปกติดีเราควรจะไปที่ประตูดีกว่าฉันว่าฉันว่าฉันเพี้ยนไปเอง
แต่ว่าเออนายเห็นหรือได้ยินอะไรอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะ
คือแค่เมื่อกี้ฉันเห็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ปรากฏขึ้นมาแต่ฉันกระพริบตาแล้วมันก็หายไปเลยฉันว่าฉันว่าฉันเพี้ยนไปแล้วแน่ ARSEL ถ้านายไม่เห็นก็แปลว่ามันไม่อยู่ที่นั่นจริงๆนายยืนอยู่ตรงหน้าฉันเลยอะเป็นไปไม่ได้ที่นายจะไม่เห็นนะใช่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 
อะไรนะสัตว์ประหลาดเหรอ เอาล่ะมันเหมือนก็อดซิลล่าตัวยักษ์ด้วยเหรอ
ใช่มันคืออีกัวน่าตัวยักษ์เหมือนกับที่พูดไว้เลย
แต่มันอยู่ไหนอะ
เออมันอยู่แถวๆหมู่บ้านน่ะแต่แทบจะมองไม่เห็นเลยเพราะว่าหมอกลงไง
แต่มันไม่มีอะไรนี่
ก็อย่างที่บอกไงไอ้โง่เอ้ยมันหายไปทันทีที่ฉันเห็นนั่นแหละที่ทำให้ฉันคิดว่าอาจจะแค่จินตนาการไปเอง
งั้นให้คนดูคอมเมนต์หน่อยว่าพวกเขาเห็นสิ่งเดียวกับนายหรือเปล่า แต่เราไปที่
โอเค
Nether กันเถอะ
งั้นเราไปกันเลยว้าว
โฮ้เราอยู่ใน Nether แล้ว เดี๋ยวนะ biome นี้ ลักษณะของมันเออไม่ใช่ในรูปอย่างนั้นเหรอ
นายพูดถูกงั้นงั้นเราก็ไม่ผิดแล้ว ARSEL ประตูนี้คือรูปประตูนี่เองโอเคเราต้องระวังหน่อยเผื่อเจอสัตว์ประหลาดตัวยักษ์นั่นอีกเพราะมันค่อนข้างจะน่ากลัวนะ ARSEL ไอตัวนั้นน่ะคือฉันไม่ค่อยชอบสัตว์ตัวใหญ่เท่าไหร่
อืมเอาละลองไปทางนี้กันเออโอเคนายมีบล็อกไหมหรือไม่มีบล็อกกันเนี่ย
ฉันมีแค่แปดบล็อกเอง <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะพอไหมเออเออแต่ว่าเราเราก็ข้ามไปตามต้นไม้เพื่อหลีกเลี่ยงเอ้ยดูสิหลีกได้พวกนั้นได้เลยเนี่ย
นั่นอะไร นั่นอะไรมันคือ silverfish ตีมัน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 
เร็วตีมันตีมัน เยี่ยมระวังข้างหลังด้วยระวังข้างหลังเออมันมันเล็งที่ฉันโอเค
ไม่ไม่ไม่ นี่เนี่ยเอาไป
เอาเลยโอ้เยี่ยม
เอาละออกไป โอเคเราต้องปีนขึ้นไปหน่อยนะ
ใช้ต้องบินขึ้นไปบนต้นไม้ฉันเห็นด้วยกับนายเออระวังด้วยมี silverfish อีกตัวมาตรงนี้ข้างล่างเออเออไม่ฉันไม่ได้ฆ่ามันฉันตีมันไปหนึ่งแล้วเยี่ยม
เอาล่ะเพลฉันอยู่ข้างบนนี่แล้วมาดูกันว่าหมูตัวนี้จะไม่โจมตีฉันใช่ไหมโอ
ระวัง โอเคไปกันเลยโอเคเยี่ยมมาก
้
มาอีกตัวแล้วมันมาอีกตัว
silverfish เอาล่ะฉันกำลังปีนกำลังปีนกำลังปีนฉันปลอดภัยแล้วปลอดภัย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 เฮ้ยเพลฉันเพิ่งเจอหนังสือเล่มหนึ่ง
โอเค มีอะไร ARSEL หนังสือไหนอะ
ตรงนี้บนต้นไม้นี่
จริงเหรอโอเคฉันจะตามนายไป ARSEL ฉันฉันไม่เห็นเลยจริงๆอะแต่ฉันก็เชื่อเชื่อใจนายนะ
ไหนดูหน่อย นี่อะไรเนี่ย
เจอมันแล้วเหรอมันว่าไงอ่านให้ฟังหน่อย
ใครที่มองเห็นมันด้วยตา จะนำมันกลับมา
ด้วยตาโอ้ไม่นะ ARSEL นั่นหมายความว่าถ้าเราเห็นมันด้วยตาเปล่าเราก็เท่ากับว่าเราเรียกมันกลับมาแค่เพียงมองเห็นมันเหรอเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าฉันเห็นมันที่หมู่บ้านจริงๆฉันก็จะนำมันกลับมาด้วยใช่ไหมไม่นะไม่นะฉันไม่อยากทำแบบนั้น
แต่ แต่มันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ฉันเดาว่าเป็นสัตว์ประหลาดมั้งหรือมันจะพูดถึงอะไรบางอย่างเอออะไรอาจจะเป็นอาวุธ
ฉันไม่รู้แต่นายเห็นอะไรมา
ฉันเดียรี่มองอะไรไม่เห็นเลย
ฉันก็เหมือนกันเอาลาไปทางนี้กันเถอะฉันจะเก็บไม้เพิ่มอีกสักหน่อยนายก็ควรทำเหมือนกันนะเนี่ย
คอร์รัปชัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย ARSEL
ว่าไงนะผิดพลาดเหรออะไร
นายนายไม่เห็นเหรอไม่ไม่บนหน้าจอนาย
นั่นหมายความว่าโลกกำลังถูกทำให้เสียหายและมันก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหรอโฮโฮ
นั่นอะไรอะ
เกิดบ้าอะไรขึ้นในเก็บไม้อยู่เหรอ
ไม่นะ มีน้ำอยู่ใน Nether
มีน้ำใน Nether ได้ไง
ดูนี้สิ ARSEL นั่นอะไรน่ะนี่นี่มันผิดปกติไปแล้วนะ
วู้
ARSEL นี่มันผิดปกติ
แต่แล้วนั่นอะไรบันไดเหรอ
แล้วมันนำทางไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยดูทางซ้ายสินั่นมันอะไรอะมันเหมือนนาฬิกาทรายหรอกเลย
ฉันไม่รู้มันดูเหมือนวิหารจากนรกเลย หนังสือเล่มหนึ่งเอาละพอเอาถึงเวลาที่นายจะต้องเป็นคนอ่านมันแล้วนะ
โอเคโอเคฉันจะไปอ่านใกล้ๆนะเออแค่คอยคุ้มกันฉันด้วยคอยคุ้มกันด้วยฉันมีเครื่องมือไม่เยอะมาดูกันมาดูกันว่าไงเลือดไม่ใช่ของประดับมันคือความทรงจำที่ล่วงลับทุกการตายหล่อเลี้ยงแผนการที่ไม่ควรถูกนำมาใช้หากคุณอ่านข้อความนี้มันก็สายเกินไปแล้วการเคลื่อนไหวของคุณนั้นจะถูกทำซ้ำเงาของคุณจะไม่เชื่อฟังคุณปิดกล้องหรืออยู่ในบัตรบัต
ปิดกล้องได้ยังไง
หมายความว่ามันไม่อยากให้เราจบวิดีโอพระเจ้าดูฟ้าผ่าพวกนั้นสิอาเซล
อะไร เกิดบ้าอะไรขึ้นเกิดบ้าอะไรขึ้นเกิดบ้าอะไรขึ้น
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร ARSEL พวกเขายังจะให้เราปิดมันเลยเขาไม่อยากให้เราบันทึกสิ่งนี้ ARSEL เราต้องจบวิดีโอเดี๋ยวนี้
ผิดพลาดสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย
สี่สิบแปดแล้วเหรอ
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอเอาละเอิมโพฉันจะปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะโอเค
โอเคโอเค
เอาละเอิมโพฉันไม่ได้ใช้กล้องแล้ว
โอเคฉันก็จะทำเหมือนกันเออรอแป๊บฉนฉันก็เหมือนกัน ARSEL ฉันมาแค่นี้ก็พอแล้วฉันว่าวิธีนี้เราสามารถชะลอการทำลายได้เหมือนที่มันบอก
โอเคแต่ตอนนี้เราจะต้องทำยังไงอ่ะเราควรกลับไปที่โลกปกติของเราไหม
คือฉันว่า
แน่นอนถ้านายเห็นตตตัวบลัดบาร์นายเห็นมันในโลกปกติไหมและไม่เห็นมันที่นี่ตอนที่เราอ่านหนังสือที่บอกว่าเราถ้าเราเห็นมันอีกครั้งนายจะดูดมันเข้ามาเราต้องกลับไปจัดการมันต้องจัดการให้สิ้นซากเลย
แน่นอน อือหือ เพราะฉันดึงดูดมันมาที่โลกปกติใช่แล้วมันมีเหตุผลใช่เราต้องกลับไปดูที่ประตู
เอาละเออเก็บหนังสือไว้ด้วยนะอะไรเนี่ย
โอ้นั่นอะไรอะ ARSEL ระวังไว้ระวังลาวา
มีประตูโผล่มาตรงนี้
มันโผล่มาเฉยๆเลยนายเห็นไหมดูสิมันตกลงมาจากฟ้าเหมือนดาบยักษ์เลยอะ
แล้วฉันก็ไฟลุกเลย
ระวังระวังนายมีห่านไหมฉันจะฉันจะให้ขนมปังนายก็แล้วกันโอเคโอเคโอเค
มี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  เอาละเออ เราไปโลกปกติกันไหมบ้าจริงมันโผล่มาเฉยเลยอะ
คือฉันว่า เออเหมือนที่เรามาโผล่ในวิหารประหลาดนี้ใช่ไหมเรากำลังเก็บไม้อยู่แล้วก็จู่ๆเราก็มาโผล่ที่เนี้ย
ใช่มันแปลกมากเพราะฝนกำลังตกแล้ว
เออฉันไม่ชอบฝนเลย
โห
ARSEL เออในหนังผีเนี่ยฝนมันมักจะเริ่มตกก่อนที่จะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นฉันแค่จะบอกว่าถ้าเกิดมีใครตายเนี่ยขอเสนอให้เป็นนายเป็นเหยื่อล่อแล้วกันนะ ARSEL
เออไม่ไม่ไม่ ดูสิอะไรพอมีเสียงกรีดร้องผมอะ จากจากเจ้าบลัดบัต
หา โอ้ไม่นะ ARSEL นายแต่ก็เรียกมันมาด้วยเหมือนกันฉันว่าเราซวยทั้งคู่แล้วล่ะ ARSEL เราจะทำยังไงต่อ
เราควรเข้าไปในนั้นมะ
บ้านหลังนั้นมันเหมือนกับบ้านอื่นๆเลยมีพวกนี้อยู่เต็มไปหมด
ฉันว่าเราไม่ควรเข้าไปในนั้นนะมันเหมือนกันหมดเลยมีอีกหลังหนึ่งอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ใช่ฉันเห็นแล้วเห็นแค่หลังคานั่นมันอะไรกันนะมันเหมือนกับป้อมปราการสำหรับสำหรับสัตว์ประหลาดก็อดซิลล่าตัวยักษ์
ใช่ฉันฉันไม่รู้โพนายคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้อง เกิดอะไรขึ้นโอ้
โอ้อาเซล ทำไมทำไมฉันถึงมองอะไรไม่เห็นเลยจริงเหรอโอ้
ฉันเห็นอะไรแปลกๆกับวัวพวกนั้นฉันเห็นอะไรแปลกๆจริงๆอะโพ
เฮ้ยอาเซล
นั่นอะไรโพ
ไอตัวอีกัวนะ
ออกมาออกมาออกมาฉันเห็นมันฉันเห็นมันโพฉันสาบานว่าฉันเห็นมันแล้วก็มันเหมือนกับอีตัวที่โผล่มาฉันเห็นแบบมีเสียงกรีดร้องเลย
เหมือนกับโอ้พระเจ้าฟ้าผ่าข้างหลังเราอะเกิดอะไรขึ้นกับพวก สัตว์น่าสงสารพวกนี้เนี่ยนายเห็นพวกวัวนะไหมมันผ่าหมดเลย
แต่มันเหมือน สีหน้าแบบนั้นคืออะไร
มันดูแย่มากอาเซล
ดูเจ้าแกะสิ
ไม่ไม่ฉันไม่ชอบแบบนี้เลยนายคิดว่านี่มันเป็นความผิดของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นที่นายเห็นแวบหนึ่งหรือเปล่าจริงๆแล้วฉันก็เห็นตัวเดียวกันกับที่นายเห็นฉันเห็นไม่ชัดหรอกแต่ว่าเออให้คนดูคอมเมนต์หน่อยว่ามันดูเหมือนกันไหมเออบางทีเราอาจจะเราอาจจะเรียกมันมาโดยไม่รู้ตัวอาเซลฉันไม่ชอบแบบนี้เลยมันกำลังจะแย่ลง
โพฉันว่ามันกำลังทำให้ทั้งโลกถูกทำลายอย่างแท้จริงเลยฉันหมายถึงเอิมสัตว์ต่างๆดูแปลกมากๆเลยดูสิมันคือชิ้นส่วนเนื้อ
จริงด้วยมันไม่มีมันไม่มีเหมือนดวงตาเล็กๆของมันน่าสงสารแย่มากเอาล่ะเซลเออดูสิมาทางนี้หน่อยเออฉันค่อนข้างกังวลสิ่งที่ป้ายนั้นพูดนะที่ว่าถ้าเรามองมันเราจะเรียกมันมา
เฮ้ยเดี๋ยว นี่คือตอนต้นของวิดีโอ
นี่คือหมู่บ้านตอนแรกสุดเหรอเราเรากลับมาเรากลับมาที่นี่เหรอเอ๊ะ
ต้นไม้ต้นนั้น และหมู่บ้าน ใช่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 และนี่คือที่ที่นายเห็นสัตว์ประหลาดเป็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่เลยมันอยู่บนเออบนโอ้ไม่นะอาเซล
เกิดอะไรขึ้น
เสียงกรีดร้องเออฉันฉันฉันเห็นสัตว์ประหลาดอีกแล้วอาเซลอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นฉันว่ามันเป็นตัวเดียวกันกับที่นายเออใช่ฉันเห็นอย่างนั้นแหละอาเซลนี่มันเป็นไปได้แค่พูดถึงมันมันก็โผล่มาเลยอะฉันว่ามันกำลังฟังเราอยู่นะอาเซลฉันด้วยฉันไม่ชอบสิ่งนี้เลยไม่ชอบเลย
มันโผล่มาให้นายเห็นเหมือนที่ทำกับฉันเหรอ ฉันไม่อยากเชื่อเลย เอาละนี่มันแปลกไปใหญ่แล้วเราเออเราจะทำอะไรได้บ้างโพ redstone torch เหรอมันมันเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนใช่ไหม
มันโผล่มาเฉยๆเลยเหรอมันมันไม่อยู่ตรงนี้อาเซลฉัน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 เดินผ่านตรงนี้กับนายโอ้ดูสิมีอีกอันหนึ่งด้วย
ดูสิมีอีกอัน พวกมันกำลังโผล่มาแล้ว
ตรงด้านหน้าเราเลย
เราควรจะตามพวกมันไปเหมือนเป็นเส้นทางหรือหรือไม่สนใจพวกมันดีฉันว่าเราควรไปต่อใช่ไหม
ฉันว่า ฉันว่านายน่าจะไปก่อนนะเพราะถ้ามีอันตรายนายก็จะได้ตายก่อนแล้วฉันก็จะรอดนายว่าไง
โอ้เป็นความคิดที่เยี่ยมมากเลยงั้นฉันก็ต้องเป็นคนแรกเสมอ
ก็นี่มันวิดีโอของนายนะอาเซลนายเป็นคนอยู่ในจุดที่ต้องเผชิญหน้าเหมือนดูสิดูสิดูสิพวกมันกำลังไปที่ภูเขาลูกนั้นอาเซลอันที่เราพูดถึงเมื่อกี้จำได้ไหม
อันที่เราเห็นตอนแรกใช่ไหมใช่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 
นั้นอะไรอะทำไมอะไรอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะฉันไม่รู้เลยว่าเราเจอเออฉันหวังว่าเราจะเจออะไรดีๆนะเพราะฉันไม่ชอบเสียงกรีดร้องกับสัตว์ประหลาดพวกนี้เลยเนี่ย
เอ่อโพลการถูกทำลายอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับสัตว์ต่างๆถ้าเราไปถึงเปอร์เซ็นต์ต่อไประวังพื้นโลกให้ดีนะโอเคมันจะแย่แน่
โอ้ไม่นะแล้วสัตว์น่าสงสารพวกนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะดูเป็นยังไงตอนที่มันถูกทำลายมากขึ้นเนี่ย
เราต้องเข้าไปในนี้
ประตูอยู่ไหนเนี่ยมาดูกันฉันจะตามนายไป
ไหนดูซิ นายคิดว่านายกำลังทำอะไรอยู่หมายความว่าไงกันเนี่ย
ตำรวจสีสาอยู่ไหนเนี่ย
เออใช่ไม่ไม่เออฉันไม่รู้เลยโอ้
โอ้ดูพิกัดพวกนี้สิ
ป้ายเปลี่ยนไปแล้ว
ต่อหน้าเราเลยอะแต่แต่มันเป็นนายนะ ARSEL อย่าอย่าโกหกฉันเลยอะมันแบบ
แต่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 นายนี่มันโง่จริงๆเลยจะเป็นฉันได้ไงในเมื่อฉันกลัวกว่านายตั้งเยอะ
พวกคุณมองกล้อง ARSEL อยู่ใช่ไหมมันเป็นเข่าใช่ไหมมันมันไม่มีทางเปลี่ยนไปเฉยๆหรอกด้วยเวทมนต์หรอกหรือเปล่าหรือว่าว่าว่ามี
โฮสัญญาได้เลยว่าไม่ใช่ฉันเอาละเอิมถ่ายรูปพิกัดไปสิจริงๆแล้วฉันจะทำเอง
ฉันก็ถ่ายรูปแล้วเหมือนกัน
ไปกันเถอะโอเคมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ที่พิกัดเหล่านี้บ้างแต่ป้ายกำลังเปลี่ยนไปแล้วม็อบและทุกสิ่งฉันว่ามันนำไปทางน้ำและเราก็จะไปที่นั่นกันเดี๋ยวนี้เลย
ARSEL ฉันเหนื่อยกับการเดินมามากแล้วเราเดินมานานแค่ไหนเป็นชั่วโมงแล้วใช่ไหมเนี่ยมันไกลกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย
เอ่อใช่แต่ฉันไม่คิดว่าเดี๋ยวนะนายเห็นหลุมอุกกาบาตนั่นไหม
ใช่มันเหมือนกับว่ามันกำลังดูดน้ำลงไปข้างล่างอะไรอะไรอยู่ข้างในนั้นหลุมเหรอ
โอ้ให้ตายนี่มันลึกมากเลยเนี่ย
มันลึก
เอ่อเราต้องกระโดดลงไป
ไม่รู้สิ ARSEL เราดูขอบขอบกันก่อนเอ้ยระวังระวังโอ้ยไม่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 ระวังระวังระวัง
เฮ้ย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  ไม่ไม่นี่อะไรเนี่ยเอาละฉันจะกระโดดแล้วนะโอเคในสามสอง
โอเค
หนึ่ง
ไม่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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เออ
อุ้ยโอ้
โอ้
โอ้
แล้วเราควรจะทำอะไรที่เนี่ย
ลงพื้นได้อย่างนุ่มนวลโอ้ไม่นะ
โอ้ยตาย โห
ทำไมจู่ๆก็ตอนมืดเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อะไร มีอะไรตกลงมามีอะไรตกลงมาด้วย
เออนายได้ยินด้วยเลยฉันฉันก็ได้ยินเหมือนกันโอเคงั้นเราไปตามเสียงนะ ARSEL ไปทางนั้นกัน
มีอะไรตกลงมาจากทางนี้ใช่ไหม
แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยอะ
อ๋อมันคือปลาหมึกเนี่ยเอาละอืมฉันนี่โง่จริงเลย
ดีใจที่นายยอมรับนะ ARSEL ขั้นตอนแรกคือการยอมรับโอ้ไม่โอ้ไม่
โอ้
ARSEL ARSEL ARSEL
เออเอาละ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 ย่อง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 นะย่องนะโอเคระวังด้วยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแต่นายไม่เคยเอา
ย่องแล้วย่องแล้ว
torch มาในวิดีโอนี้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
โอ้เออ ARSEL ARSEL
โอ้ยตายโอ้ไม่นะ
มันมาทำอะไรที่นี่
เขาตัวใหญ่มากเลยนั่นเขานั่นเขาพอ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 นั่นเขานั่นเขาพอนั่นเขา
ฉันไม่เห็นเขาฉันมองฉันมองไม่เห็นเขาแล้วมันไปไหนอะเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน ARSEL ARSEL ไปจากที่นี่เถอะได้โปรดไว้น้ำไว้น้ำไว้น้ำไปเถอะ
เอาล่ะตอนนี้ฉันกำลังขึ้นไปแล้ว ไม่อะไร
เฮ้ยนั่นมันอะไรอะ
ฉันก็ไม่รู้ทำไมฉันถึงมีเอฟเฟกต์แปลกๆอะ
ใช่ฉันก็เห็นเหมือนกันฉันก็เห็นเหมือนกันโอ้ไม่นะ
ผิดพลาดแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหรอหมายความว่าไงอะหมายความว่าไงเนี่ย
แล้วตอนนี้นายคิดว่าพื้นจะเป็นยังไงอะน้ำเป็นยังไงทุกอย่างที่ยังไม่ถูกทำลายจะเป็นยังไง ARSEL เออเราต้องจบเรื่องนี้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยโฮอะไรเกิดอะไรขึ้นอะ
ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยฉันมองอะไรไม่เห็นอีกแล้ว
โฮ
ARSEL เกิดอะไรขึ้นทำไม
มันมืดไปหมดเลยแต่เหมือนเรากำลังลอยอยู่ในอวกาศเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฉันมองไม่เห็นอะไร
ฉันมองไม่เห็นเลย
โอ้
โฮ
นั่นอะไรอะ
โอ้ยตายน้ำมันมืดไปหมดเลยมืดมาก
ใช่ ARSEL เกิดอะไรขึ้นกับน้ำมันเหมือนมันเป็นค่ำคืนที่ไม่มีวันสิ้นสุดนั่นอะไรมันมันน่ากลัวและสยองขวัญมาก ARSEL นี่มันอะไร
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเออนายมีเรือไหมฉันลืมของฉันไว้ด้านล่างฉันนี่โง่จริงเลย
เอ้ย เราทิ้งมันไว้ข้างหลังเออเดี๋ยวนะคือว่าฉันมีอันนึงอยู่ใช่อยู่นี่แหละ <laughs> ไปกันเถอะไปเลยขึ้นมาเลย
เอาละโอเคฉันขึ้นไปแล้วเออเราต้องออกไปแต่ที่ไหนอะมันดูตรงนี้สิดูที่หมู่บ้านนั่นสิ
โอเคบางทีชาวบ้านอาจจะช่วยได้นะ ARSEL ฉันฉันสิ้นหวังมากแล้วบอกตรงๆนะเออฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มหาที่ไหน
เฮ้ยโฮโลกทำไมกำลังสั่นน่ะ
เฮ้
โลกมันกำลังสั่นไปหมดแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมทำไมเกิดเรื่องแบบนี้อาเซลมันมันเออ
เอาให้ตาย เสียงกรีดร้องอีกแล้วฉันไม่อยากเชื่อเลยพอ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 มันไม่หยุดสั่นมันไม่หยุดสั่นสักทีเลยมันสั่นไม่หยุดเลยเนี่ย
อาเซลหมายความว่าสัตว์ประหลาดมันอยู่ใกล้ๆแล้วไหมนะ เกิดอะไรขึ้นอาเซลทำไมทำไมไม่ทำไมนายถึงตีฉันโอ้ไอ้โง่
อ่าขอโทษขอโทษขอโทษฉันผิดเองผิดเองผิดเอง
แค่โลกสั่นขนาดนี้ก็แย่พอแล้วนี่มันแผ่นดินไหวเลยเนี่ยฉันไม่เคยเห็นแผ่นดินไหวใน Minecraft ที่มันสั่นขนาดนี้มาก่อนเลย
มันรุนแรงมากเลยใช่ไหม
ใช่แล้วมันมันไม่หยุดเลยดูสิดูสิ
เฮ้ยพอลหน้าจอของนายหยุดสั่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันสงบแล้วแต่พื้นโอ้ไม่นะพื้นไม่
โอ้ยตาย
เอ๊ะเอ๊ะ
ดูนั่นสิว้า
มันกำลังตกลงมามันตกลงมาเฉยๆได้ยังไงเนี่ยอาเซล
ฉันไม่รู้อะไรแต่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เย้มันตกลงมาบนหลังคาบ้านพอดีเลยอาเซลฉันนึกว่ามันจะตกลงมาตรงหน้าเราซะอีก
พอล Minecraft ของฉันแหลกไปหมดแล้ว
ฉันก็ไม่เห็นเจ้านั่นมันขยับเลยโอ้พระเจ้า
โอ้พระสงฆ์โอ้ยตายโอ้ วิ่งเลย
โอ้ยอะไรเนี่ยวิ่งวิ่งอาเซลวิ่ง
วิ่ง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  โอ้ยตายนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้
นั่นคืออะไรมันเหมือนดาวตกแต่แต่แปลกใช่ไหมแบบว่าเป็นดาวตกแล้วมันก็ระเบิดแตกเป็นชิ้นๆเราดูสิทั้งโลกเลยอาเซลยังมีเศษชิ้นส่วนตกลงมา
นี่มันบ้ามากเลยแต่ดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านสิ
มันเต็มไปด้วยลาวาและมีไฟเยอะแยะไปหมดมีมีมีหมู่บ้านถูกทำลายหมดเลยแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยอีกแล้วสัตว์ประหลาดโผล่มาอีกแล้วเฮ้ยผมมันไม่โผล่มาให้นายเห็นบ้างเหรอ
ฉันว่าแน่นอนเถอะอาเซลนั่นมันอ้าใช่มันโผล่มาตรงหน้าฉัน มันโผล่มาตรงนี้ไม่นะ
ดูสิอีกตัวแล้วอีกตัว
อะไรมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยฉันไม่อยากเชื่อจริงๆอ่ะ
มันมีเอออีกแล้วเหรออาเซลนี่มันไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยพระเจ้าช่วยแต่ไอตัวนั้นมันแปลกมากเลยมันก็เป็นรูปที่แตกต่างกันไปหมดเลย
ใช่แล้วทำไมมันถึงมีเสียงกรีดร้องเออสัตว์ประหลาดโอ้โอ้พระเจ้าอาเซลอาเซลดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ดูสิว่ามันเกิดอะไร
อะไรอ่ะ โอ้ยตายแต่เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยเฮ้ยฉันได้ยินเสียงคำราม
โอ้ไม่นะอาเซลอาเซลฉันได้ยินเสียงคำรามอยู่ข้างหลังนายเกิดอะไรขึ้นอาเซลมาทางนี้ตรงนี้มาอยู่ด้วยกันไหมไหมใช่เลยใช่เลยโอเคโอเค
มันมืดไปหมดแล้วโอเคเอาละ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  torch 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 เอาอยู่ไหนอะอยู่ไหนกันเนี่ย
torch ฉันก็มี torch อยู่เหมือนกันอะไรอะเกิดอะไรขึ้นสัตว์ประหลาดอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยตายโอ้
โอ้พระเจ้าดูไอ้ตัวนั้นสิ
ดูข้างบนนะสิมันตัวใหญ่มากๆเลยโอ้เราจะทำไงดีเนี่ยมันมีผิวเหมือน Netherrack จาก Nether เลยแต่เป็นเวอร์ชั่นเก่าแก่
แล้วมันก็ตัวใหญ่มากมันสูงเท่ากับมันสูงกว่าเมฆอีกดูว่ามันเดินยังไงเหมือนดูสิทุกก้าวที่มันเดินพื้นสั่นเลยมันหนักขนาดนี้เลยเหรอ้เนี่ยโอ้พระเจ้า
โอ ยตาย โอเคโพถอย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 ชม seed นี้มันไปไปไม่ได้เลยที่จะที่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 จะกู้คืนได้มันถูกสาปไปแล้ว
มันหายไปแล้วอาเซลเรากลับไปที่เดดแบนดีกว่าดูสิดาวตกอีกแล้วอาเซลฉันไม่ชอบแบบนี้เลยทำไมตัวนั้นมาถึงอะไรตามเราเนี่ย
วิ่งเลยโพวิ่ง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 โพโอ้ยตายพระเจ้าช่วยมันจะฆ่าเราแล้วมันจะฆ่าเราไม่ไม่ไม่หนีไม่พ้นแล้วเราหนีไม่พ้นแน่เราหนีไม่ได้เลยเราหนีไม่ได้แล้ว
มันเคลื่อนไหวเร็วเกินไปนี่มันนี่มันอะไรวะเนี่ยวิ่ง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  อาเซลไม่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 อาเซลอาเซลอาเซลฉันติดฉันติดอยู่ฉันติดอยู่
ฉันกำลังจะตาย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 แล้ว ไม่
โอ้เป็นไปไม่ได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 ้
เราตายแล้ว ฉันได้ยินเสียง นายได้ยินไหม
ใช่ฉันก็ได้ยินเหมือนกันอาเซล
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยมันฆ่าเราแล้วโอ้ ได้ยินอีกแล้ว เอาละงั้นทุกคนห้ามเข้า seed Minecraft นี้เด็ดขาดเลยเพราะเราทำเพื่อพวกคุณแล้วถ้าคุณชอบวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะ